นะเพื่อให้การใช้นะครับแล้วก็โทษมันชัดเจนมากขึ้น ก็จะได้ดินสอเยาวชนแล้วก็ลูก
นี่กำลังทำข้าวโป่งนะครับ ร้านขนมไทยโบราณป้ามนโคราชนะครับ
แล้วก็
นะจากเป็นข้าวโป่งเข้าเป็นแผ่นเล็กๆนะฮะ กลายเป็นแผ่นใหญ่ละเจอความร้อนเข้าไปอันนี้เขาใช้แป้งอะไรทำครับคุณยาย
นะครับวันนี้ก็
ใช้ข้าวข้าวเหนียวออกข้าวเหนียวบดใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่แต่ก่อนใช้กระเดื่องตำ
อ๋อใช้กระเดื่องตำ
แต่ก่อนเดี๋ยวนี้ใช้เครื่องบด
อ๋อเมื่อก่อนใช้กระเดื่องตำ
ใช่
ไอ้ดกกระเดื่องตึงตั้งตึงตั้งอะเนาะอ๋อเดี๋ยวนี้ใช้ใช้เครื่องบดทำหมดแล้ว
ใช่ ใช้เครื่องบดแต่ใช้มือครึ่ง
เออเออเออเมื่อก่อนเหยียบกระดกกระดกกระดกเนาะ
ใช่ใช่
อ๋อ อันนี้อยู่ที่งานเกษตรสุรนารีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเกษตรสุรนารีหกเจ็ดนะครับก็จะเป็นงานเกษตรนะครับโชว์ผลิตภัณฑ์สินค้าเกษตรนะครับจัดโดยสมาคมมันสำปะหลังเนาะแห่งภาคอีสานนะครับ นะครับที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับจะมีงานถึงวันพรุ่งนี้นะฮะวันที่ยี่สิบเอ็ด เป็นวันสุดท้ายนะครับใครอยากจะมาอุดหนุนคุณป้านะครับนี่เป็นข้าวเกรียบว่าว นะหรือว่าถ้าภาษาโคราชบ้านเองเรียกว่า
ข้าวโป่ง
ข้าวโป่ง ข้าวโป่ง ของแท้
ของแท้
ข้าวโป่งของแท้นี่ของแท้ ดูเถอะ พอเซ็ตแล้วมันก็จะใหญ่อย่างเงี้ยนี่เป็นแผ่นเล็กๆอยู่นี่โอ้ยร้อน ไอ้อย่างร้อนนะนี่นะไฟไอ้อย่างร้อนเนี่ย ผมโดนพัดลมดาเลยยายเอ้ยเอา จากแผ่นเล็กๆนี่แหละครับ แล้วเซ็ตแล้วมันก็จะเป็นแผ่นใหญ่ของแท้ของแท้ ไอ้นี่ขายไงครับยาย ยี่สิบบาทกี่แผ่น สองแผ่นเนาะตกแผ่นละสิบบาทเองนะครับ Hello Poland yes okay thank you Miss Senior Sen Poland I'm live in Thailand ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับ Thank you everyone แล้วก็จะมี เอฟ ซี จาก ต่างประเทศนะนี่มาจากโปแลนด์นะครับ แล้วก็จะมีทั้ง ประเทศไทยมี จีนมี มาเลเซียมีสิงคโปร์มีฟิลิปปินส์โอ้หลายชาติครับขอบคุณทุกการติดตามจริงๆนะครับ Thank you everyone I'm live in Thailand สุรนารี Technology University Thailand นครราชสีมา นะครับ นี่ดูมาดูข้าวโป่งอยู่นะครับตอนนี้มาดูข้าวโป่งอยู่ นะอันนี้เป็น Street Food Thailand นะข้าวโป่ง ถ้าภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่าอะไรอ่ะ Grill rice sticky rice grill sticky rice เป็นเป็นข้าวข้าวเหนียวปิ้งเนาะแต่ว่าเขาแปรรูปนะครับเป็นแปรรูปคือการนี้คือเขาใช้ข้าวเหนียวมาแล้วก็ใช้บดนะฮะ เมื่อก่อนจะใช้เครื่องตำกระดกกระเดื่องกระดกกระเดื่องเดี๋ยวนี้ ตำไม่ไหวแล้วยายบอกก็ใช้เครื่องบดแทน เครื่องบดแล้วมันเป็นยังไงมันเป็นแผ่นอย่างงี้เหรอผสมน้ำผสมอะไรอย่างงี้นี่ยาย
มาแจกให้
ผสมกะทิโอ้นี่ผมเพิ่งรู้อ๋อเขาใช้ผสมกะทิอ๋อนี่ข้าวโป่ง มีน้ำอ้อยด้วยโอ้ ไม่ง่ายนะนี่เนาะ ถุงละยี่สิบบาททำเยอะเท่าไหร่ นอกจากร้าน ป้ามนนี่ป้ามนเองใช่ไหมฮะเนี่ย นี่ป้ามนเองนะเนี่ยของแท้ของแท้
อยากรู้ว่า
นี่ป้ามนป้ามน
ร่างพรบนี้
นะนี่ป้ามงเอ้ยป้ามงข้าวโป่งแบบนี้ก็จะขายเป็นแบบสองแผ่นยี่สิบบาท นี่นะฮะ
วันนั้นไปบ้านเอามายังไม่ได้ย่างหมด
ดูแก ทำแบบโอ้โห บันเทิงมากเลย นอกจากมีข้าวโป่งแล้วก็จะมีดอกจอกใช่ไหมฮะ ไม่มีดอกจิกโพแดงโพดำนะฮะไม่มีนะฮะมีดอกจอกนะ
ไปไหน
อ๋อเดี๋ยว <laughs> อ่าเดี๋ยวนี้ผมพาไปดูที่อื่นต่อ